สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มีประเด็นจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง เอ่อที่ตาต้าพาเที่ยวไปเจอในโซเชียลเนาะเขาก็บอกว่าจริงไหม งานศพภาคอีสาน หมดเป็นแสนท่านผู้ชม แถม แถมกินทั้งวันห่อกลับบ้านด้วย <laughs> เป็นไปได้ไหมท่านผู้ชม ก็คืออันนี้ก็ก็คือตาต้าพาเที่ยวก็จะมาลองมาคุยประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าเอ่อตอนที่ญาติเสียเนาะจริงๆตาต้าพาเที่ยวเป็นคนภาคอีสานนะแต่ว่าตอนนี้มาอยู่กรุงเทพ พอทีนี้เรากลับบ้านไปเราเป็นเจ้าภาพ ญาติเสียอย่างเงี้ยเราเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยอย่างเอาศพไว้ประมาณสองสามวันอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เลี้ยงกับข้าวนี่ก็เลี้ยงเต็มที่นะเลี้ยงเต็มที่แต่ว่า ตาต้าพาเที่ยวจะไม่เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เพราะว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะของตาต้าพาเที่ยวนะว่า ถ้าเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เนี่ย มันจะผิดศีลห้าไงท่านผู้ชม ผิดศีลข้อห้าก็คือ อะไรล่ะสุราเมรยะเนาะ ถ้าถ้าเราเลี้ยงสุราเลี้ยงเหล้าเงี้ย มันมันผิดศีลห้าแล้วคนที่จากเราไปเขาจะได้บุญไหมอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เลยความรู้สึกว่า ตาต้าพาเที่ยวเลยไม่เลี้ยงเหล้าเนาะแต่เลี้ยงอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นี่ก็คือ เลี้ยงเต็มที่ มีญาติมาก็เลี้ยงเต็มที่ประมาณนี้แต่ว่า เอ่อพอครบสามวันเนาะ ครบสามวันเสร็จ วันวันหลังจากเผาเสร็จแล้ววันที่สี่ก็จะมีงานอะไรนะเขาเรียก บางบางท่านก็จะทำงานทำทำแบบว่า ทำบุญให้เลยอะไรประมาณเนี้ยก็คือ ปกติมันต้องร้อยวันถึงจะทำอะไรประมาณเนี้ยแต่อันนี้ก็คือทำไปเลยก็คือเราอยู่ตะเราอยู่เอ่อที่กรุงเทพเนาะไปทำงานต่างจังหวัดไปไปงานต่างจังหวัดเนี้ยเราก็อยากให้มันจบไวๆเนาะเราก็วันที่สี่เราก็ทำบุญให้เลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของของใครเนาะก็หมด ของงานงานของตาต้าพาเที่ยวที่ไปทำก็จะหมดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นเนาะ ก็รวมรวมที่เอ่อเจ้าภาพรวมที่ให้ให้ซองเจ้าภาพมาด้วยนะ เอ่อที่ว่าให้ซองให้เจ้าภาพมาก็คือเอามารวมกันแล้วก็เอาไปจับจ่ายซื้อนั่นซื้อนี่อะไรประมาณนี้ก็หมดประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นเต็มที่เนาะ ก็คือ <laughs> อาจจะทำแบบประหยัดนิดนึงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่ก็ก็คือ แขกที่มางานก็คือไม่อดไม่อยากก็คือกินเต็มที่แหละเพียงแต่ว่าเราประหยัดในส่วนที่ว่าเป็น เอ่อเป็นเหล้าเป็นเป็นเหล้าเป็นเอ่อ เบียร์อะไรประมาณนี้เราเราจะไม่เลี้ยงเนาะ แต่ก็คงมีแอบแอบบางท่านแอบ <laughs> แอบไปกินอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คือนี่ประสบการณ์ที่งานศพที่บ้าน Tatarr เนาะภาคอีสานเนาะ ทีนี้ตาต้าพาเที่ยวก็จะเล่างานศพที่กรุงเทพให้ฟัง ที่กรุงเทพตาต้าพาเที่ยวว่า มันจะ ไม่แน่ใจว่ามันจะดีกว่าที่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะเพราะว่าเวลาที่มีคนคนตายเนาะเขาก็จะไปไว้ที่วัดเนาะ ทีนี้ส่วนกลางวันก็คือเขาไม่ได้มีเลี้ยงอาหารนะ ส่วนมากเต็มที่ก็เลี้ยงข้าวต้มอะไรนิดๆหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนไปกินนะเพราะว่าส่วนมากก็จะไปตอน เอ่อสวดอะไรมากกว่าพอช่วงสวดตอนกลางคืนใช่ไหมอันนี้นี่นี่คือกรุงเทพนะก็ก็จะมีเป็นของชำร่วยให้ มีอาจจะเป็นน้ำเป็นนมใส่ถุงกระดาษอะเนาะ เป็นเป็นน้ำผลไม้แล้วก็เป็นเอ่อ ขนมปังหรืออะไรทิชชู่กระดาษทิชชู่ขนมปังอะไรประมาณเนี้ยก็คือแจกแจกแจกให้ทุกคนเนี้ย คิดว่ามันจะน่าน่าจะประหยัดกว่าทางภาคอีสานที่เขาเลี้ยงนะเพราะว่าทางภาคอีสานนี่คือ ถ้าแขกมาที่บ้านก็คือมาตอนไหนก็คือต้องเลี้ยงตอนนั้น ก็คือเตรียมโต๊ะเตรียมอะไรไว้เลยประมาณนี้ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวส่วนตัวของเรานะไม่ไม่เกี่ยวกับใครนะก็คืออาจจะแบบว่า พูดไปแล้วอาจจะบ้านฉันทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้อันนี้คือเราถึงประวัติ ส่วนตัวของเราว่าการการที่ภาคอีสานกับกรุงเทพมันแตกต่างกันยังไง เฉลี่ยแล้วก็คือ อย่างที่กรุงเทพนี่ก็คืออาจจะประหยัดประหยัดได้นิดนึงได้ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม เออ ได้ได้เหมือนกันก็น่าจะประมาณอยู่ที่งานหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นเหมือนกันเนาะ ส่วนบางท่านที่บอกว่า หมดเป็นแสนเนี่ยอันนี้ความคิดเราเองนะ ความคิดส่วนตัว <laughs> น่าจะหมด เกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลอง เรามาลองดูคอมเมนต์ของแต่ละท่านที่คอมเมนต์มาเนาะในโซเชียลมาว่า ท่านคิดว่ายังไงบ้างเนาะ น่าจะเป็นคนอีสานที่ที่คอมเมนต์มา ก็บอกว่าจริงค่ะ บางคนต้อง รอญาติทางไกลเลยต้องจัดหลายวันบางคนเผาวันที่ผู้เฒ่าก็คือคนแก่ คนเฒ่าคนแก่นั่นแหละบอกว่าไม่ดีก็ต้องเลื่อนไปบางวันที่เราจะเผาอย่างเงี้ย ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าวันนี้ไม่ดีนะเผาไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องเลื่อนไป เลยกลายเป็นหลายวันอะไรประมาณนี้บาง บางคนก็เอาศพไว้คืนเดียวแล้วก็เผาเลย ก็ตามสะดวก คนที่เงินเยอะเงินน้อยก็ตามสะดวกนั้นไปเลยอะไรประมาณนี้ก็บางท่านก็ เอ่อ ไม่ค่อยมีตังค์เนาะก็ไว้คืนเดียวแล้วก็เผาเลยก็แล้วแต่เงินว่ากันเถอะเงินเยอะเงินน้อย อีกท่านหนึ่งบอกว่า แถวบ้านต่ำสุดหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนกว่าบาทโอ้หนึ่งแสนกว่าบาท มากสุดสามแสนกว่าบาท กว่าจะเสร็จ เอาไว้เป็นอาทิตย์โอ้อันนี้ก็ ถ้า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 เจ้าภาพมีมีตังก็ไม่เป็นไรเนาะก็คือเอาตามที่สะดวกแล้วกันเนาะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ไม่ได้ใจใหญ่นะแต่กลัวชาวบ้านนินทา <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงไม่ดีแล้วชาวบ้านนินทา ส่วนส่วนในความเห็นของตาต้าพาเที่ยวนะอันนี้เราไม่เกี่ยวกับใครนะ เราคิดว่าเราทำตามศีลห้าก็แล้วกัน <laughs> ศีลห้าก็ห้าม เขาห้าม ดื่มสุราเมรัยแล้วก็ไม่เลี้ยงไง นั่นแหละประมาณนั้นแหละก็ส่วนชาวบ้านจะนินทาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ <laughs> แต่เรื่องอาหารมากินเราก็เต็มที่นะเลี้ยงเต็มที่ประมาณนี้ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ถ้าอยู่ภาคอีสานถ้าไม่มีเงินห้ามตายนะคะ เพราะมันหมดเงินเยอะมากเกิน <laughs> ไม่มีเงินห้ามตาย ไม่มีเงินห้ามตายนะภาคอีสานนะ อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งบอกว่า จริงค่ะเคยไปมาแล้ว กินทั้งวันทั้งคืน ทั้งห่อด้วยค่ะใช่ค่ะ <laughs> อีกท่านหนึ่งบอกว่า จริงค่ะ งานแม่เราหมดไปสองแสนโอ้ my gosh สงสัย สงสัยดื่มดื่มฉ่ำเลยใช่ไหม <laughs> อีกท่านบอกว่า หมดหลายแสน เป็นล้านก็มีโอ้อันนี้ อันนี้ก็จะเกินไปแล้วเป็นล้านก็มีมันมีมีเป็นล้านจริงด้วยเหรอท่านผู้ชม ที่ว่างานศพงานหนึ่งหมดเป็นล้านมันมีด้วยเหรอท่านผู้ชม เป็นแสนนี่ก็เยอะเยอะแล้วนะ อันนี้ก็ความคิดแต่ละคนเนาะอันนี้เอามาจากคอมเมนต์ในโซเชียลเนาะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าทางเหนือก็เหมือนกันค่ะหมดเยอะอะไรเงี้ย อีกท่านหนึ่งบอกว่าอย่าว่าแต่ภาคอีสานเลยภาคอื่นก็มี ผมไปเจอมาแล้วภาคอื่นก็กินเยอะเหมือนกัน <laughs> ห่อห่อด้วย <laughs> อีกท่านหนึ่งว่าจริงค่ะ กินเหมือนปอบแถมหอบกลับบ้านด้วยฮ่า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  ฮ่าฮ่า อีกท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าหน้าใหญ่หน้าโตก็จะหมดประมาณ ครึ่งล้านโอ้ห้าแสน หมดเยอะเนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของตาต้าพาเที่ยวนะว่ามันจะหมด จะหมดกับเหล้ากับเบียร์หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าเพราะว่า น่าจะเป็นเหล้าเบียร์ท่านผู้ชมเพราะว่า เหล้าเบียร์นี่มันมันแพงนะท่านผู้ชมเนาะขวดหนึ่งหรืออะไรหนึ่งก็ก็แพง นั่นแหละ ส่วนเงินที่ ชาวบ้านที่มาช่วยเจ้าภาพอะไรประมาณนี้เสียซองมาก็ ก็ก็มีเหมือนกันอาจจะเยอะบ้างน้อยบ้างอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าเลี้ยงเต็มที่ <laughs> เลยประมาณนี้ ท่านท่านผู้ชมมีความเห็นยังความคิดเห็นยังไงว่า จริงไหมที่ว่าเขาบอกภาคอีสานน่ะ งานศพ งานศพศพหนึ่งเนี่ย หมดเป็นแสนนะท่านผู้ชม ท่านท่านคิดว่ายังไง กินทั้งวันทั้งห่อกลับบ้าน <laughs> ภาคอื่นเป็นแบบนี้ไหมท่านผู้ชม ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เป็นแบบนี้ไหมท่านใด ลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยว่าแต่ละภาคของท่านน่ะ หมดเป็นแสนไหมหรือว่ายังไงหรือหมดมากกว่าแสน มีท่านหนึ่งบอกว่าหมดเป็นล้านมันจริงไหมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ท่านใดมีคอมเมนต์อะไรมาก็ อย่าลืม คอมเมนต์เข้ามานะครับท่านผู้ชม อะไรที่ตาต้าพาเที่ยวพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกเนาะนั่นแหละประมาณนั้นแหละก็คืออาจจะ ดูตามประสบการณ์ของตัวเอง มันอาจจะไม่ตรงกับบางท่านที่คิดก็คือคอมเมนต์มาก็แล้วกันเนาะคอมเมนต์มาในทางที่ดีนะท่านผู้ชม <laughs> คลิปนี้คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมท่านใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ งาน งานศพภาคอีสานหรือว่างานศพบ้านตัวเองเป็นยังไงก็คอมเมนต์มานะท่านผู้ชมนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชม รักตาต้าน้อยๆก็ขอให้รักนานๆนะท่านผู้ชมนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย